ทำความฝันให้เป็นจริงยังไงให้รวดเร็วที่สุดฟังคลิปนี้ค่ะ คุณหรือเปล่าคะที่เคยฝันว่าอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ อยากจะมีรถคันใหม่ อยากจะใช้หนี้ใช้สินให้หมด อยากจะมีเงินเก็บ1 ล้าน ได้แต่ฝันแต่ยังไม่มีสิ่งไหนเลยที่เป็นจริงครูซ่าก็เคยเป็นคนนั้นค่ะ แต่พอครูซ่ารู้นะคะว่าเฮ้ยแค่นี้เองเหรอที่ทำให้ฝันเป็นจริงเร็วขึ้น สิ่งแรกเลยค่ะ ความฝันจะกลายเป็นเป้าหมาย เพียงแค่คุณใส่ระยะเวลาใส่ time frame เข้าไปค่ะว่า ภายใน 1 ปีนี้ คุณจะมีเงินเก็บให้ได้ 1 ล้านบาท แล้วคุณก็มานั่งคิดว่าใน 12 เดือนเนี่ยทำยังไงให้มีเงินเก็บ 1 ล้าน หรือถ้าคุณอยากได้รถคันใหม่ภายใน 2 ปี เราใส่ระยะเวลาลงไปค่ะ แล้วหัวสมองของเรานะคะ ก็จะหาไอเดียหาลู่ทางหาเงิน ความฝันใส่ระยะเวลาเข้าไปจะกลายเป็นเป้าหมายทันที และเป้าหมายค่ะทำยังไงให้กลายเป็นความจริง นั่นก็คือการลงมือทำค่ะ ถ้าคุณอยากสำเร็จให้เร็ว จงทำให้เร็วทำให้มากพอทำซ้ำทำจนถึงผลลัพธ์ค่ะครูซ่านะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ให้กับทุกคนเลยที่อยากทำความฝันให้เป็นจริง และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดคอมเมนต์ ฝากกดใจแล้วก็ฝากกดแชร์ค่ะ